แต่ก่อนเริ่มต้นแต่ขอแนะนำชื่อก่อนนะครับผมชื่อเอกครับอยู่โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองถนนศรีนครินทร์นะครับนะครับวันนี้ก็จะพาลูกค้ามาชมนะฮะนี่เลย รถสมรรถนะสูงรถยอดนิยม Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ผมจะขอแนะนำคันนี้ว่าลูกค้าน่าใช้อย่างไรนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับสภาพโครงสร้างเดิมส่วนใหญ่จะเป็นสีเดิมหมดนะครับแล้วก็มีการรับประกันโดยโตโยต้าชัวร์หนึ่งปีนะครับเต็มๆเลยนะครับราคาเราขายที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้เป็นเกรด V นะฮะลูกค้าเชิญชมตั้งแต่ภายนอกเลยครับภายนอกนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์และ เอออันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น bi-beam ด้วยเป็นหลอดไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยอายุการใช้งานยืนยาวครับเป็นสิบปีนะฮะมาพร้อมกับไฟ daytime นะฮะ ไฟตัดหมอกพร้อมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาชม ภายในนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเกรด V นะฮะระบบความปลอดภัยเนี่ยผมบอกก่อนว่าครบจริงๆนะครับอันนี้มี มีแม้กระทั่งตัวส่วนช่วยของการพ่วงท้ายป้องกันการส่ายของรถด้วยนะฮะ ภายในครบครันเลยนะครับจะเป็น Air Auto นะครับลูกค้า พวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัวครบเลยนะครับ Airbag เจ็ดตำแหน่งเลยพร้อม Navigator เลยอันนี้ครบเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยครับลูกค้า นะครับอ่าเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นเบาะหนังสีสวยครับสีน้ำตาลด้านหลังมีมีช่องต่อไฟด้วยนะมี แอร์ตอนหลังแอร์ตอนนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องแอร์ไม่เย็นนะฮะอันนี้จะเป็นแอร์สามแถวแล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนมาไปเลยฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าเนาะแต่ผมพาชมสีรถนี่จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ใครที่หารถ รถอเนกประสงค์ต้องการ คือแนะนำของรถ Fortuner เนี่ยจะมีเครื่องอยู่สามเกรดนะฮะ เครื่องดีเซล สองพันแปด ดีเซล สองพันสี่ ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน สองพันเจ็ด เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ลูกค้าอยากจะขับรถแบบ คือไม่ต้องการแรงบิดสูงมากนักนะฮะสามารถที่จะไปติดตั้ง พลังงานทางเลือกได้ติด แอล พี จี หรือ เอช จี วี ก็ได้ในอนาคตนะฮะแต่รุ่นนี้ไม่กินน้ำมันนะครับสเปค แรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า แรงบิดก็กำลังดีเลยขับรถแบบนิ่มๆสไตล์รถเก๋งก็ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยรับรองไม่ผิดหวังครับราคาไม่แพงด้วยนะครับมาชมด้านท้ายนะครับ ท้ายก็เป็นไฟฟ้าเนาะ นี่นะครับลูกค้า นะฮะ เวลาเปิดก็ถอยหลังมานิดนึงนะครับ ครับ มาท้ายข้างฝาวันนี้บอกรุ่นนี้จะเป็นเอ่อจะปรับปรุงใหม่ลูกค้าก็จะเกี่ยวง่ายแล้ว นะครับตัวนี้มันจะมีสปริงช่วยผ่อนแรงนะครับเวลาขึ้นลงเห็นไหมฮะเบามือด้วยนะครับเขาปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ สองข้างเลยช่วยผ่อนแรงเห็นไหมฮะ สังเกตผมจะใช้ สบายๆนะครับลูกค้านี่ครับผ่อนแรงเนี่ยมันจะเบามากนะครับข้างขวาก็คือเวลาผู้โดยสารด้านหลังลูกค้าก็เอาเบาะลงได้นะครับแต่ว่าสมมติว่าเผื่อนี้เผื่อเราใส่ของได้นะครับ อ่าขออนุญาตปิดนะฮะอันนี้สามารถตั้งระดับความสูงได้นะฮะปิดได้ นะครับโอเค ใครหาอยู่ก็เรียนเชิญที่โตโยต้าซัมมิต ทั่ว สาขาเบอร์ถนนศรีนครินทร์นะครับไม่ไกลครับเกิดลูกค้าวิ่งเส้นศรีนครินทร์ก็ ปักหมุดเลยของเราจะอยู่ถึงก่อนเออก่อนถึงโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ